เห็นแฟนชักว่าวไหม ไม่เคยเห็นค่ะ เคยแต่ชักให้ค่ะ คนท้องเย็ดแตกในได้ไหมครับ น่าจะได้นะคะ น่าจะแบบแตกในไปแล้ว น่าจะไม่ท้องซ้ำสองซ้ำสามไปอะค่ะ น่าจะได้อยู่ค่ะ ถ้าจากประสบการณ์ด้วยกันนะ คือมันไม่น่าจะผิดหวังหรอก คือสุดท้ายแล้วอ่ะ คือถ้าสมมุติว่าเขารักเราจริงๆเนี่ยเขาไม่มานั่งซีเรียสเรื่องขนาดของคุณหรอกค่ะ คือแค่คือเขาได้เอาด้วยก็น่าจะมีความสุขแล้ว เวลาพี่คันพี่จะทำยังไงครับ เกาค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าคันก็เกาเลย แบบต่อหน้าแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็เกาเลยแบบขวาดขวาดขวาดเลยแบบก็เกาสิคะ คันก็เกาเป็นอะไร เอากันแล้วถุงหลุดเข้าไปในจิมมี่ควรกินยาคุมไหมคะแง่มันหลุดไปตอนถอดมา ก็อาจจะต้องกินนะคะ เพราะว่าแบบป้องกันไว้ก่อนนะเนาะ ที่จริงอ่ะเราควรจะกินไว้แบบเดือนไว้อยู่แล้วนะคะ แบบป้องกันไว้ก่อน พี่เคยเจอยาวสุดเท่าไหร่ จะตอบคำถามเรื่องขนาดผู้ชายเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ว่ากูไม่เคยไปวัด เข้าใจไหม กูไม่เคยเอาไม้บรรทัดไปวัดว่าของใครเท่าไหร่ จบไหมเฮ้ย พี่คะ ถ้าของเราดำๆคล้ำๆผู้ชายจะหมดอารมณ์ไหมคะ ผู้ชายถ้ามันเงียบนะคะ มันไม่มีทางหมดอารมณ์หรอกค่ะ เห็นอะไรมันหลับตา มันจับใส่หมดละค่ะ ไม่ต้องกลัวหรอก ไอ้พวกเนี้ยมันไม่คิดอะไรหรอก มันจับใส่หมดแหละ ผู้หญิงให้เราใช้แค่นิ้วเราเป็นสามีเขายังค่ะ เป็นได้แค่คนจกคนล้วงค่ะ ไม่ได้เป็นสามีค่ะ นี่ไม่ได้เรียกว่าสามีค่ะ เป็นได้แค่คนจกคนล้วงค่ะ เป็นคนล้วงช่องคลอด ควยถอกคืออะไร มันอาจจะเป็นแบบควยที่แบบเนื้อเยื่อมันหุ้มแบบมันไม่โผล่หัวออกมาเหมือนแบบไอ้แบบคนทั่วไปหรือเปล่า เราไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอันนี้เราก็ไปถามเพื่อนเรามาแล้ว แล้วเพื่อนเราก็อธิบายประมาณนี้อ่ะ ชอบระเบียงหรือห้องน้ำ ขอเป็นห้องน้ำแล้วกันระเบียงกลัวคนมันเห็นนะเนาะ แบบข้างห้องตึกข้างๆอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวเขาเห็นเกรงใจเขาหน่อย ห้องน้ำแล้วกันเนาะ เลียยันแต่แปลกทำไมได้เป็นแค่พี่น้อง มุดเข้าไปในรูหีเขาถ้าเขาไม่ได้ชอบก็เป็นได้แค่พี่น้องนั่นแหละค่ะ ผู้หญิงถึงชอบของใหญ่อะครับ มันคือมันไม่ได้ชอบของใหญ่นะ แต่มันคงแบบมันอยากเจอของใหญ่ เพราะมันอยากเอาไปคุยกับเพื่อน เอาไปอวดเพื่อนว่ากูแบบเจอของใหญ่มันแล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่า กันกับไม่ป้องกันอะไรดีกว่าคะ บอกตลอดตลอดเลยนะคะ ว่าแบบถ้าจะเย็ดกันอย่างเงี้ย รู้จักเย็ดก็ต้องรู้จักป้องกันด้วยนะคะ ถ้ามันไม่ป้องกันก็ไม่ต้องไปเย็ดกับมันนะคะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าขึ้นชื่อว่าเย็ดต้องป้องกัน อยู่บนครั้งแรกเจ็บมากไหมคะ ไม่เจ็บค่ะ จุกๆค่ะ เขาจ้องจะเย็ดเราอย่างเดียว เราจะสู้หรือจะถอยดีคะ อย่าแผ่วจ้ะ อย่าแผ่ว สู้มัน สู้มัน เย็ดมัน เย็ดมันอย่างทารุณ ปกติผู้ชายเขาล้างหัวไหมหรอ นี่ไปถามจากผู้รู้มาแล้วนะคะ ว่าแบบเขาไม่ล้างนะคะ แต่เขาเช็ดหัว เขาบอกงี้นะ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นยังไงเหมือนกันนะ ไปถามเอา